ครับผมก็เสร็จแล้วครับอ้ำเป็ด พี่น้อง เนี่ยแดงๆครับ อ้ำเป็ดสูตรไอ้สอครับผม มาฐานแซ่บครับ ต้มพร้อมครับ กินข้าวแลงนำกันครับผม
มาพี่น้องมากินข้าวนำกันนะครับเด้อ
สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องปองไปเรานะครับผม วันนี้ผมหลิวพิณซื่งนะครับกับทีมงานอีสานไลฟ์สไตล์ครับอยู่กับไอ้สอครับ วันนี้
สวัสดีครับผมสวัสดีครับสวัสดีพี่น้องปองไปทุกคนนะครับพบพ้อกันคือเก่าครับกับทีมงานอีสานไลฟ์สไตล์ของอาจารย์หลิวพิณซื่งเพิ่นนะครับ
วันนี้เขา เตรียมเมนูกับข้าวแลง ลาบเป็ดครับผม โดยเชฟสอนครับ นี่ครับ กำลังหั่นผักอยู่ครับ เหลือได้ปรุงนะครับผม ซื้อเป็ดมาตั้งแต่ ตะมงปีเที่ยงกันปะ
เที่ยง แมน
ไอ้สอเราเฮ็ดไอ้ เป็ดครับซื้อมาตั้งแต่เที่ยงครับตอนนี้ประมาณ5-6 โมงแลงแล้วครับ บ่ทันแล้วครับ เบิ่งเอาไว้ครับ เบิดเนื้อแก่ไป 2-3 ขวดแล้วครับแต่พันแล้ว
<laughs>
นี่แหละครับสายจวดมันก็ต้องใจเย็นๆเขาสิแซ่บนะครับผม
ใจห้ามไม่ได้กินนะครับเด้อ
ครับผม
ใจห้ามไม่ได้กินของแซ่บเด้อครับเด้อเฮ็ดฮ้อน
ลาบแล้วก็ต้ม
คนเต็มหัวเลยบ่เอาเลยครับเด้อ
แต่ว่า
กินไม่ได้ครับผมแบบนั้นสั่น
ไปพอไปล้างมือเอา
มากัน
เขาปะ
ครบทีมครับ
พ่อแล้วเขาล่ะ
นี่เด้
โอเคต่อไปไปล้างมือ ไป
แล้วรออีกสักครู่ครับที่ได้ ชิมรสชาติฝีมือของไอ้ซอครับ ลาบเป็ดสอคุณพลนะครับผม
ระวังรถด้วย
ครับผมก็เสร็จแล้วครับอ้ำเป็ด พี่น้อง เนี่ยแดงๆครับ อ้ำเป็ดสูตรไอ้สอครับผม มาฐานแซ่บครับ ต้มพร้อมครับ กินข้าวแลงนำกันครับผม
มาพี่น้องมากินข้าวนำกันนะครับเด้อ เนี่ย คือเก่าแล้วครับ ความสุขของไอ้ทีมงานอีสานไลฟ์สไตล์
สองไอ้น้องกินบ่ปากบ่บ่
เผ็ดเด้อ นี่กินต้มเนี่ยมันเผ็ดอ่ะ
ตักก่อนเนี่ย
จำน้ำ
ขอชิมก่อนครับ
ไก่คือหมูอันหมูแล้วนะ สองไอ้น้องอะนะ
แม่หนูขอผัก
สุดยอด
ขออนุญาตยกออกนะครับเด้อ ตักใส่ถ้วยไปแล้ว
จวดก่อนแล้วครับ
จิ้มน้ำไอดีกว่า
ลืม
อืม
มันสีบ่แซ่บครับมันขาดอันใดหนึ่ง
เอาคน ปันอยู่
ไอ้สอฝาก
แบบนี้ก็ได้เหรอ
ขอฝากผลงานเพลงของไอ้สอนะครับแต่งขึ้นมาเอง เพราะพอดีเราคิดว่าช่วงนี้มัน
เชฟ แล้วก็กินต้ม
เข้ากับสถานการณ์โควิดพอดีนะครับผม
ครับ
เราก็เลยคิดเพลงขึ้นมาใหม่เพลงคิดฮอดคิดฮอดบ้านนะครับ
คิดฮอด
เป็นเพลงเกี่ยวกับ
สั้นๆเนาะครับคิดฮอดครับผม
นี่แหละครับ เกี่ยวกับ ชีวิตจริงของพวกเรานี่แหละครับมาเฮ็ดงานอยู่กรุงเทพแล้วก็
ยุง
หลายปีแล้วบ่ค่อยได้กลับบ้านนะครับก็คิดฮอดบ้านก็เลยแต่งเพลงขึ้นมาชื่อเพลงคิดฮอดนะครับผม
ประกัดแกง
เดี๋ยว
คิดฮอด
มีร้องใกล้ไว้แล้วครับ
ก็
นั่นว่าไอ้ร้องใกล้ไว้บางแรงนี่เนาะ
หึ ครับ
ร้องใกล้ไว้แล้วเดี๋ยวที่ผมสิเอามาลงให้เบิ่ง
ใกล้แล้ว ครับผม
ต่อจากคลิปนี้เนาะครับผมเดี๋ยวผมสิเอามาร้องใกล้
ครับ
ให้ฟังนะครับ
เฮ็ดแม่บอกให้กินต้ม
เอามาลงให้เบิ่งว่
ครับ
บอก
า
กินตัวไหน
พ่อหาไว้
สิม่วนหรือบ่ม่วนก็ฝากติชมฝากเป็นกำลังใจให้นะครับผม
รีบกินแล้วขึ้นบ้านเด้อลูกเด้อแม่ไปรีดผ้าท่า
ครับ
ก็หาคนร้องอยู่เนาะ
อะไรเด้อ
หาคนลองอยู่ครับ
แต่ว่าก็มีนักร้องประจำไอ้ทีมงานผมอยู่คือไอ้น้องไส้ปุรินะครับปุริรีสอร์ท
ว่ามันเบ็ดนะมันต้องใช้เวลาโดนอีหลี
ก็ กำลังพากันคิดอยู่ว่าสิเฮ็ด
เฮ็ดให้เพิ่น
อัดเพลงแล้วก็เฮ็ด MV ออกมานะครับให้เป็นผลงานเพลงเป็นเพลงแรกของทีมงานเลยนะครับผมที่ผมตั้งใจไว้นะครับผมเห็นว่าอ้าย
แม่น
เฮาเนี่ย
ก็ ต้องไอ้ฝากพี่น้องนะครับพี่น้องทั้งบ้านพี่น้องทุกคนในโซเชียลติดตามนะครับแล้วก็อันใด
ครับผม
ก็ติดต่อไอ้ เขาเอิ้นหยังเกาะไอ้
อันใดล่ะครับ
<laughs> ว้าย
นี่ก็ซอย
เปลี่ยนเป็นทางเมืองทาง
คืออันใดมันบ่คือก็ให้พี่น้องคอมเมนต์เข้ามาจั่งซี้นะ
ครับผม ฝาก
แสดงความคิดเห็นเข้ามาจั่งซี้แหม
ติชมกันได้ครับ
เออติชม
หรือว่าแนะนำหรือว่าสิเสนอในทางที่ดีๆให้พวกผม
ว่าสิว่าจั่งซั้นล่ะ <laughs> เออ
ยอมรับ
ทางไหน
ทุกเรื่องทุกคอมเมนต์นะครับผม
ครับผม อันไหนมันบ่ดีก็พร้อมที่สิเอาไปปรับปรุงเนาะครับพี่น้องเนาะ
เฮ็ดเพื่อความม่วนซื่น สนุกเฮฮาครับบ่มีหยัง พวกผมอยู่กันแบบ คลายเครียดครับ แต่ว่า
สดงามจำสุด
ยกก่อนครับสิกินข้าวแล้ว
มื้อนี้วันหยัง
มื้อนี้วันอาทิตย์ครับ
หวานมันเขา
มื้อนี้บ่ผิดเมื่อวานนี่วันเสาร์
เออล่ะ แม่ก็บอกให้กินต้มเนี่ย
อ่ะจวด
น้ำเปล่าเด้อพี่น้องเด้อ
ห้ามฟังครับ
ครับ
แค่แสดงครับ
แก้วสีแดง
นี่
เสียดายที่อาจารย์พูดขยายใหม่เพิ่นบ่อยู่เนาะ
อยู่ครับแต่ว่า เพิ่นมีแม่บ้านมาคุ้มครับ ผมบ่อยากกลับกล้องไปทางข้างหลังนะครับนั่งไห้ครับบ่ได้กินเหล้านั่งไห้อยู่ <laughs> พี่น้อง นี่ครับ
ทางเอ้ยทางเก่า
มัน ถ้าทำท่ากินแล้วมันต้องทำท่ามีน้ำกินตามพร้อมเด้
อ๋อทำท่ากินน้ำบ่อ้าวไป
เออ
อันนี้ไอ้สอขาดบ่ได้อีกกันครับ
กินบ่แพ้
อันนี้ก็
ครับผม จังใดก็ฝากพี่น้องติดตามติดชมนะครับผม ช่องอาจารย์หลิวพิณซื่งไลฟ์สไตล์นะครับผม
อู้ไหลหอดทองแล้ว
แล้วก็สิมาพบพ้อกับไอ้
ไหลหอดทองยาวๆ
ทีมงานของเฮาทุกๆคนนะครับผม อาจจะเป็นไอ้สอคุณพ้นนะครับ ไอ้สอล่อสีหรือว่าปุริรีสอจังซี่นะครับผม
ครับผม
ล้อนี่ล้อจังซี่เด้อพี่น้อง ล้อรถเด้ บ่แม่นล้อหยังเด้
เออ
ล้อรถล้อยางนะครับผม
แล้วสีนี่ครับบัดนี้
สีก็สีจังซี่แหละครับ
ล้อสีที่บ่
ว้าย
ควันออกมาแล้ว
ครับ บ่ซั่นคือว่าจับ จับ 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 จับ
อ๋อ อยากกินก๋วยจั๊บครับพี่น้อง
นะครับเนาะ
ครับผม
เว้าม่วนหัวม่วนกันไปครับ
เดี๋ยวมากินข้าว พี่น้องเนาะ นำกันได้พี่น้องเด้อ
ฝากติดตามนั่นแน่ครับผม อาจารย์หลิวพิณซื่งไลฟ์สไตล์นะครับผม
กับทีมงานของพวกเฮานะครับผม เดี๋ยวขออนุญาตกินข้าวนะครับ คลิปนี้ขอฝากไว้ส่ำนี้น้อยสอนนะ
แม่นครับผม สวัสดีครับ
สวัสดีครับผม